เปิดตัวแล้วครับเปิดตัวพี่สเตฟานครับคุณผู้ชม นี่ครับโอ้โห dortmund สะเทือนครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเริ่มบอลลีกนัดแรกครับเราไปเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะฮะ บุนเดสลิก้าครับแล้วมาดูว่าพี่ฟานจะได้ลงไหมสำหรับ นัดนี้นะฮะอันดับแรกเราต้องฝึกซ้อมก่อน นะครับเราต้องฝึกซ้อมเพราะว่าการย้ายมาเนี่ยไม่ว่าจะย้ายจากทีมไหนไปทีมไหนเนี่ยโค้ชยากมากนะที่เขาจะให้เราลงได้เลยนะครับ ซึ่งเราคือตัวหลักของยูเว่นะเราพอเรามาที่นี่นี่ค่อนข้างจะปรับตัวพอสมควรนะครับ เรายังเป็นตัวสำรองนะฮะอ่ะ ไปกันครับ นาทีที่ 75 ครับเราจะสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกัน นะฮะสำหรับพี่สเตฟานครับครั้งแรกของบุนเดสลิก้าครับ
Dortmund will go to the bench.
เอาละครับดูสีเสื้อ เฮ้ยไม่ปวดตาเลยนะ ชอบว่ะ
And into the last 15 minutes of action.
สีเสื้อเขาดูไม่ปวดตานะ ยูเว่นี่ค่อนข้างจะลายนิดนึง
Adam Hlozek.
เอาละครับ
Leverkusen struggling to keep the ball.
ออสคัน ซูเล่ อันเดียซูเล่มาเอฟเรชานมาที่พี่ฟาน ไหลทางซ้ายโอ้สวยครับ
That's an interesting pass.
แล้ว ไม่ถึงพี่ฟานอีกโขกกลับมา
Work on the possession
เอมเรชาน
by Leverkusen, apparently.
เอาละครับเราต้อง
Move from Dortmund.
พี่ฟาน
Can he finish this?
จัดยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหแอสซิส
In it goes at long last.
เอาแล้วครับ1-0ครับ
The one that gives them the win.
แอสซิสจนขึ้นนำแล้วแม่พี่ฟานนี้ยัง top form เหมือนเดิมจริง
Well, here it is again.
นี่ฮะพี่ฟานไต่มาจากทางซ้าย ตบเข้ามายัดแล้วชาร์จ
Simple in the end. That's a good goal.
นาทีที่ 75 ครับได้ลง 79 เป็นประตูครับสำหรับ พี่สเตฟานฮะได้แอสซิสนะฮะ
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
แล้วยังไงครับพี่ฟานหลบเอาแล้วครับสวย สวยแล้วยิงโอ้ติดเซฟ มันติดเซฟอีกแล้วโอ้มัน
Well, no damage done.
ต้องมากกว่านี้
Well, Manchester City have long ago identified their target.
dortmund เอาละครับยังล้ำหน้าอยู่
Man, Stuart.
Yeah, that price, I think, is value for money.
แล้วไต่ ทั้ง แม่ทั้ง ซ้ายแล้วตบ
They've certainly proved their squad and maybe the team
กลับเข้ามายังไงแล้วยิงอู้โดนช้าไปนิดนึงโดนดักได้เหมือนกันเลเวอร์คูเซ่นก็สวนแล้วครับ
to money.
Can they counter quickly?
สวนแล้วมาโอ้โหทางขวาอู้ทางขวาเปิดเลยครับทางขวาเปิดเอาลงทันครับ
Granit Xhaka.
เอาแล้วชาก้า
Tapsoba.
มาที่ชาก้าอีกทีนึงอู้แล้วยังมีโมราต้าดักอยู่ แล้วแม่โดนครับโดนดักได้เหมือนกัน ถ้าออกสตาร์ทดีนี่นัดหน้าตัวจริงแน่นอนมั่นใจ
Nathan Tella. 5 minutes remaining, and one thing is certain, no one is
เราต้อง เคี่ยวกว่านี้ครับ
because
แล้วมาเอาแล้วครับสเตฟานหลบหลบแล้วไปครับสวยมากครับแล้ว ยังไปได้อยู่
his man.
ยังไปได้อยู่แล้วยิงโอ้ติดเซฟโอ้ติดเซฟอีกแล้ว
Smuggled away.
ยิงติดบล็อกอีกทีโอ้ย
Well, I'm hearing
แม่ยิงไม่ได้คุณผู้ชม
scoreline in the Hertha game. Alex Scott has the details.
เราได้แอสซิสต์นะครับแล้วจังหวะเราเป็นของเรา ท้ายเกมนะครับ
Low driven cross into a crowded area.
แล้ว
Close range to finish that move off.
Oh, wait a minute, could be in here.
โอ้โหนี่ครับแล้วเขาดักได้เหมือนกัน
Of how to intercept.
โอ้เลเวอร์คูเซ่น
Really pressing the
แล้วเอ้าเข้าโหเสียฟาวล์เลยครับ
referee sees that as a foul. Free kick given.
เราเสียฟาวล์แล้วเราเข้าพรวดไปนิดนึงครับเมื่อกี้
Substitution.
ยาวมา แล้วโอ้ล้ำหน้าครับชัดเจนฮะลูกนี้
Looks promising. Quite clearly offside.
แม่นี่ว่านัดแรกของพี่ฟางนะยังเป็นตัวสำรองครับก็ได้ไปแล้วจัดไปเลยครับ1แอสซิสต์ใสๆฮะ
Well, the electronic board showing one additional minute.
เอาแล้ว ครับ ขึ้นมาทางขวาเปิดแล้วโขก
And able to get a body in the way.
ยังเลี้ยงอยู่ดึงจังหวะแล้วทด1นาทีด้วยอุ้ยแล้วพลาดไม่ได้ โอ้ทดเวลาอยู่ครับ โอ้จบเกมครับ
Will be that. The referee brings
บลันครับ
to an end.
ประตูชัยครับโบรุสเซีย dortmund ครับบุกมาเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นได้0-1นะครับ
Well, Derek, this was a strong
แล้วพี่ฟานประเดิมได้สวยมากนะได้
but I thought they looked a decent
1 แอสซิสต์นะครับ
They're going to be hard to
สุดยอดมาก ข้อเสนอมาจากไหนไม่รู้ฮะเราเซ็นไว้ก่อนนะสำหรับโบรุสเซีย dortmund นะฮะ โอ้โหนี้สวยมากครับ1-0ครับยูเวนตุสขออภัยสิ นะคิดถึงยูเว่จัดเลย นี่ครับ ได้ MVP ด้วยลงมานัดแรก assist เลยครับสำหรับพี่สเตฟานนะฮะ แหมวันนี้ top form จริงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับ โบรุสเซีย dortmund มีทั้งหมด3คะแนนนะครับแอร์เบไลซิกนะฮะเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ ดูบาเยิร์นเพื่อนรักดิ บาเยิร์นเพื่อนรักไปไหนวะเฮ้ยบาเยิร์นเพื่อนรักอยู่อันดับ4อยู่อันดับ4อันดับ4โอ้ยมีอินเตอร์ด้วยว่ะอินเตอร์ยื่นมาเฉยเลย นัดต่อไปครับ นัดต่อไป เราต้องไปเยือนนี่ใช่ไหม ระหว่างนี้เราขอ skip ข้ามก่อนนะ เอาละครับเราต้องฝึกซ้อมมันก่อนนะก่อนเราจะได้ลงตัวจริงนะครับเราจะฝึก เลี้ยงบอลก่อน นะแล้วก็เราก็จะ shooting ฮะเราจะต้องฝึกยิง เพื่อที่จะซื้อใจโค้ชให้ได้เพราะเราต้องการลงตัวจริงนะ ต้องบอกว่าตอนเราอยู่ยูเว่นี่อาเลกีใจดีนะครับ เราตัวจริงแทบทุกนัดนะ เอาละครับขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เรายังเป็นตัวสำรองอยู่ครับนาทีที่78นะฮะเราได้ลงนะฮะ ไปดูกัน
Substitution it is for Dortmund.
นี่ครับ 6.5 ครับแล้วก็ Enhance Target 60% นะครับ เราไปเยือนนะใช่ไหม
Adeyemi.
ใช่เราไปเยือน
Untidy in possession.
ยังไม่ได้เป็นเจ้าบ้านนะ2นัดที่ผ่าน มา
Chasing this game, desperate for a leveler.
เอาแล้วครับ dortmund ดักได้เหมือนกัน ดักได้แล้ว
Decisive pass.
เอาแล้วพี่ฟาน ความแข็งแกร่งพี่ฟานยังไงแล้วยิงโอ้โหติดเซฟ
Goodness, that save, fully stretched he was. One for his own highlights reel.
ติดเซฟ
Delivering it.
โคกอุ้ยแล้ว รับได้ครับ แหมมีทำให้ตกใจนิดนึง ยาวขึ้นมา
Well, it wasn't first class distribution.
ดักได้เหมือนกันพี่ฟาน ตัดแล้วยิงเรียบร้อยโอ้ยไม่เข้า
Well, definitely. That
มันเข้าข้างนอก
that's a
มันเข้าข้างนอกตาข่าย โอ้โห ไปครับ
Late in the contest, it's Dortmund
เรานำฝ่ายบวกอยู่ 1-0
advantage. Can they make certain of victory? Stuart, what have you made of their performance?
เราต้องการประตูฮะแล้วก็สร้างความเชื่อใจให้โค้ชนะ
Just a bad and you have
เพราะว่าเราย้ายทีมเมื่อไหร่นี่คือเราต้อง
got to see out the final.
กลับไปเริ่มต้นใหม่นะฮะนับหนึ่งทุกครั้งนะ ครับ
Mistakes at the back.
Good use of advantage.
เอาครับไหลมาทางซ้ายสวยครับ
Cash in.
ช่องว่างช่องว่างช่องว่างแล้วยิงเรียบร้อยครับ assist ครับ assist อีกแล้วพี่ฟาน
Goal that clinches it for them. No looking back now, surely.
ได้ assist อีกแล้วครับแม่สำหรับโบรุสเซีย dortmund ครับพี่ฟานครับ
Well, he wasn't
อู้นี่ฮะ
chance. 1v1
ทางซ้ายครับตัดเข้าในมา
with great.
แล้วซัดเลยครับ
It's a good finish.
2-0 ครับเอาแล้วครับ ฝ่ายบวกตามโบรุสเซีย dortmund 2-0
So underway again.
เราต้องการประตูครับ เราต้องการให้โค้ชเห็นว่าเรายิงประตูได้ฮะไม่ใช่ว่าจ่ายได้อย่างเดียว เอาละครับมาทางซ้ายทางซ้ายหลุดเลยครับ หลุดง่ายมากทางซ้าย
Teammates in the middle.
เอ้าแล้วยังไงยิงไหมยิงโอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลยครับมาโกร้อย มาโกร้อยเปล่าวะ
5 minutes left.
เอาแล้วครับแล้วพี่ฟานมาโอ้ทางซ้ายก็ว่างเหมือนกันว่างเหมือนกันแล้วล็อกแล้วยิงอุ้ยเข้าโอ้เข้าข้างตาข่ายอีกแล้วโอ้รีบยิงไปนิดนึง เข้าข้างตาข่ายไปฮะ เอาแล้วโขกมาเอ้ยครับดักได้เหมือนกันเอาแล้วครับตัดเข้าตรงกลางพี่ฟานต้องใจเย็นใจเย็นนิดนึงแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้2-0 3ไปแล้ว พี่ฟานยิง1 แอสซิสต์ 1
Endear yourself to the fans. That's a big goal for him there.
มาก็ร้อยใช่ถูกแล้วเมื่อกี้ โอ้สัญญาณดีเลยครับ
Was it?
น่าจะตัวจริงแหละผมว่า โอ้นี่ครับ เข้ามุมเน้นๆเลย นี่ครับโอ้โห กึ่งแปรได้มั้งกึ่งยิงกึ่งแปรมั้งนะ เอาละครับนำไฟบวกไปแล้วครับ3-0ครับโบรุสเซีย dortmund
Doubts about the outcome. Surely they
ส่งแชมป์แน่นอน แล้ว
Doan.
โดอัน
Nicolas Höfler.
นี่จากทีมชาติญี่ปุ่นนะ ไหลมาอู้สวยครับสเตฟาน รอแล้วยิงโอ้โห2 เม็ด
That's his brace.
2 ประตูเอาแล้วครับ
Keep them quiet.
โอ้พี่ฟานเรา โอ้โหย้ายไป dortmund นี่คือ โอ้ยังร่างทองเหมือนเดิมครับ ไม่รู้พี่ฟานดูอยู่หรือเปล่าถ้าพี่ฟานเห็นนี่ พี่ฟานย้ายแล้วนะย้ายจากอิตาลีไปเยอรมันแล้วนะ
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball.
ยัง top form เหมือนเดิม นะดูว่า
His vision to set up the chance is outstanding, and the finish is excellent. He really does caress that into the back of the net. It's a great goal.
And this is turning into something of a rout.
มา ต่อ
4-0.
ครับต่อ
Minute. Lucas Digne.
เอ้าอุ้ยดักได้เหมือนกันเอาแล้วครับทั้งพี่ฟาน
Really good right.
ไต่ทางขวา รอเพื่อนมาเติม ยิงโอ้โหติดเซฟแล้วทด1 นาที
There for all to see.
เอาแล้วครับจังหวะสุดท้าย
Close in, that's a really good save.
ครับ
Such good reflex.
เล่นสั้นครับพี่ฟานเล่นสั้น
And the short option preferred.
มาโกร้อย ติดโอ้แล้วเตะทิ้งจบเลยไหม น่าจะจบเลย ครับไฟบวกเปิดบ้านแพ้โบรุสเซีย
The end of the game then.
dortmund 0-4 ครับ
Victory for this
โอ้พี่ฟานวันนี้
Their fans are going to be happy with this.
top form จริงครับ ยิง 2 assist ไป
Well, I've been really impressed with them, Derek.
1 นะฮะ
They've shown a lot of good qualities in their first couple of games.
โอ้ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่
I think they're going to have an excellent season.
ค่อนข้างดีมากๆนะครับ
I really do.
คิดว่าอีกนัด2นัดเนี่ยน่าจะได้ลงตัวจริงแน่นอนนะฮะสำหรับโบรุสเซีย dortmund นะนัดเล่นในบ้านเนี่ยแหละคิดว่านะ โอ้วันนี้ top form จริงครับ เอาล่ะครับมาดูตารางคะแนนกันครับ แล้วได้ MVP อีกแมตช์นึง อ่ะดูตารางคะแนนกัน ตารางคะแนนครับโบรุสเซีย dortmund ขึ้นเป็นอันดับ1นะครับมี6คะแนนด้วยกันนะครับลูกได้เสียได้ไป5ลูกในขณะที่อันดับ2เป็นฮอฟเฟนไฮม์และไบเยิร์นมิวนิกนะฮะ โอ้แล้วนี่ผมลุ้นอย่างหนึ่งผมลุ้นให้ยูนิโอนเบอร์ลินตบบาเยิร์นให้ได้ <laughs> ใครจะมองว่ามันประหลาดก็ช่างแต่กูจะลุ้นนะฮะ อ่ะ โอเคครับก็สำหรับแมตช์พี่ฟานย้ายไป dortmund นะฮะจะเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็มีให้ติดตามกันได้เรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูก็กดไลค์นะครับแล้วก็ดูคลิปให้จบเลยก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับสำหรับผมนะ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ จบลงแล้วนะฮะก็ อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบก็ request กันมาได้ จะให้ผมเล่นอันไหนนอกเหนือจากสเตฟานซีรีส์แล้วเนี่ย AntiHeroThailand ของพี่ฟานเนี่ยนะครับ อยากให้เล่นอะไรคู่ไหนหรือเกมไหนเนี่ยบอกผมได้นะครับ ก็จะพยายามเนาะทำให้ดีที่สุดนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณ 50 sub นะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจชั้นดีนะครับ บางคลิปมันอาจจะขึ้นไป1,000วิวนะหรือ100วิว ก็ยังไม่ท้อนะ ก็ทำเพื่อความสนุกแหละ นะ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะไม่ได้มีคอนเทนต์ที่แบบว่าเป็นเกมอย่างเดียว มันจะมีอย่างอื่นด้วย ผมจะมีอยาก collab นะ อยากทำเหมือนที่ผมเคยทำเหมือนเมื่อก่อนอะ่ะ ผมชอบแบบสัมภาษณ์เงี้ย แล้วผมมีคลิปอยู่แต่ผมไม่ได้เอาลงไงมันหาย footage มันหายนะครับ ก็อย่าลืมนะ อยากดูอะไรก็ request กันมา ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเค ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ